สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของฝั่งไทยเรานี่มาพบกับบ่าวอ๊อดสังคมบ่าวอ๊อดมาอยู่แถวประตูไซเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องนี่ประตูไซพี่น้องบัดเนี้ย อันนี้ก็เป็นน้ำตกน้ำพุพี่น้องตอนค่ำๆแดดอ่อนๆเดี๋ยว บ่าวอ๊อดได้มาอีกมือหนึ่งเป็นวันอีกมือหนึ่งที่ว่าบ่าวอ๊อดมาแต่ จากเหนือจาก เหนือ เชียงขวางแล้วก็ แขวงบริคำไซเนาะ ก็วันนี้ก็มาเที่ยวอีกวันหนึ่งที่ว่าได้ข้ามมาสปปลาว ได้มาเที่ยว ประตูไซอีกวันหนึ่ง นครหลวงเวียงจันทน์แล้วเราก็จะไปชม กันว่า บ่าวอ๊อดจะมีอีหยัง ให้ FC เนาะที่ว่า บ่าวอ๊อดสังคมที่พา FC ไปเที่ยวพี่น้อง วันนี้ก็บ่มีอีหยังเนาะพี่น้องก็มีของ สัมภาระก็ที่ว่ามาเที่ยวลาวอีกวันหนึ่งเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์วันนี้ ก็ยามมื้อแลงก็คนหลายพี่น้องถ้าเป็นกลางคืนนี่ก็จะสวย พี่น้องเราบ่มีอหย่างฝากเราเราจะไปชมชมคนกันว่าหลายไหม ชมคนแบบ แบบคนหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีทั้งไทยมีทั้งลาวมีทั้งเวียดมีทั้งจีนเนาะพี่น้อง บ่าวอ๊อดพาพี่น้อง FC ไทยลาวมาเนาะพี่น้องฝากน้ำเด้อพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวก็ บ่าวอ๊อดกะสิพาพี่น้องมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปถ่ายภาพกันพี่น้อง เพราะว่าความสวยความงามผู้ใดอยากมาก็มาเด้อพี่น้องประตูไซพี่น้อง เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหลาย ความสวยความงาม เพราะว่าเราจะไปกันพี่น้องเราจะไปชมกันที่ว่า ความสวยเนาะพี่น้อง สวยอีหลีพี่น้อง แบบ มีสวยงามพี่น้องเราจะถามคลิปกันไปเรื่อยๆเรา จะไปเบิ่งเราจะไปหาที่ มองนั่งความสวยความงามพี่น้อง บ่าวอ๊อดสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งกันว่า เราจะได้ข้าม ไป ไทยแล้วบัดนี้เราก็มาแต่ เออมาเที่ยวแต่ ภาคเหนือเราก็มาแวะประตูไซก่อนวันนี้แล้วเราอีกวันหนึ่งที่เราไปเที่ยวเหนือมาแล้วเราก็มาแวะเราที่ข้ามยามมื้อแลง อันนี้เป็นแดดอ่อนๆเนาะพี่น้องเพราะว่าปีใหม่ ปีใหม่ไทยกับปีใหม่ลาวก็สิงามอยู่พี่น้องนี่พี่น้องปีใหม่ไทยกับปีใหม่ลาว ก็งามครับพี่น้องเพราะว่า เพื่อนผู้ใดที่มาถ่ายรูปก็มาเนาะพี่น้อง ความสวยความงามโอ้ ความสวยความงามสวยอีหลีพี่น้องอยู่สปปลาวผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวได้ใช้เงินบ่แพงเนาะพี่น้อง แต่อยู่ในเมืองหลวงนี่ใช้เงินประมาณ หนึ่งพัน ถ้าไปเชียงขวางนี่ ใช้เงินประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเนาะพี่น้อง สามถึงสี่พัน บาทค่ารถค่ากินค่าเดินทาง เนาะเชียงขวางแต่ว่า เที่ยวก็ต้องใช้เงินเนาะไม่ว่าอยู่ไสพี่น้องเราต้องใช้เงินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเที่ยว มือเปล่าก็คือว่าแหละเนาะ เรามาฝั่งลาวนี่เราเที่ยวเรามันก็ต้องใช้เงินทุกสิ่งทุกอย่างมาจากไทยมันก็ต้องใช้เงินเบิดเนาะ เพราะว่าเรามาเที่ยวแล้วเราแบบ เราก็เที่ยวมาแบบ ไอ้นี่ เราเที่ยวมาแบบไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้เราสิ เขามีของของแจกน้องนุ่งก็มีหลายอย่างอยู่ที่พี่น้องเราก็แจกไปแล้วหนึ่งรอบตรงนู้นเราก็แจกของของของแจกเนาะถึงว่าจะไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าวันนี้เราก็จะมีของเป็นของของไทยหรอกว่าเป็นของบ่าวอ๊อดเนาะบ่าวอ๊อดก็ซื้อมาแต่ทางสำเหนือพี่น้องสำเหนือของลาวแต่ว่าบ่าวอ๊อดว่าจะซื้อใส่เองแหละแต่ว่าบังเอิญมันใส่บ่ได้พี่น้องมันใส่บ่ได้วันนี้เราเจอน้องสาวคนหนึ่งที่ว่าเราจะแจกของให้แต่ว่าคนละอย่างเนาะพี่น้องน้องสาวสวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีครับ
สบายดี
สบายดีเออนี่สาวลาวเด้อพี่น้องอันนี้บ่าวบ่าวไทยบ่าวอ๊อดสังคมช่อง YouTube มื้อนี้บ่าวอ๊อดบ่มีอย่างฝากเนาะก็สิมีไอ้นี่
ไม่เด้อ
เออบ่มีอย่างฝากน้องนุ่งเดี๋ยวบ่าวอ๊อดสิเอาให้แต่ว่าผู้ใดผู้ใดที่ได้โชคดีแต่ว่าน้องคนนี้ที่ใส่นี่ได้น้องเอาตัวนี้ไปเนาะเอากางเกงไปเนาะของใหม่ๆของของฝากจากบ่าวอ๊อดดีไหมบ่าวไทยดีไหมดีเนาะซื้อให้ฟรีๆไม่เป็นไรอันนี้น้องน้องสาวเอาเสื้อ
โอ้ขอบใจ
เสื้อเออแต่อีหลาน้อยบ่มีอย่างเด้
ก็ได้
เออแม่บ่มีอย่างแล้วมันบ่มีอย่างมันจะมีแต่หมวกนี่แล้วเออ
เอา
หมวกก็เอาเนาะอันนี้เป็นหมวกของช่อง YouTube บ่าวอ๊อดเลยเป็นของบ่าวอ๊อดสังคมติดตามด้วยถ้ามีโทรศัพท์เดี๋ยวจะติดตามให้อันนี้ให้หมวกเลยพี่น้อง
อ่ะน้อยเลย
อ่า ให้คนน้อยอีหลาบ่าวอ๊อดให้เนาะพี่น้องฝาก FC ช่วยเหลือกันทุกคนพี่น้องบ่าวอ๊อดสังคมบ่าวอ๊อดบ่มีอย่างมากมายมีมาตอนพี่ตอนน้องเอ่อทั้งฝั่งฝั่งฝั่งลาวบ่าวอ๊อดบ่มีอย่างเนาะพี่น้องบ่าวอ๊อดก็มีแค่นี้แต่บ่าวอ๊อดที่เมือแล้วบัดเนี้ยบ่มีอย่างให้อีกแล้วมีข้อนี้ก็ดีใจเนาะ
โดย
ดีใจเพราะว่าสาวลาวคนงามบ่าวอ๊อดมักคำที่ว่าว่าโดยนี่แปลว่าจ้าเนาะเออผู้ชายว่าโดยแปลว่าครับบ่าวอ๊อดมักคำนี้มามาไทยมาไทยมาลาวที่ไรได้ยินคำว่าโดยคำใดบ่าวอ๊อดนี่ปลื้มใจตันใจมากพี่น้อง เอฟ ซี ฝากนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สองฝั่งไทยลาวกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะแชร์ไปให้บ่าวอ๊อดด้วยว่าบ่าวอ๊อดคนไทยนี่ช่อง YouTube บ่าวอ๊อดนี่ดีขนาดไหนว่าดีบ่ดีก็บอกกันไปเนาะบอกบอกต่อๆกันไปเอาคลิปนี้ไอ้ที่ขอฝากทิ้งท้ายไว้เท่านี้คลิปหน้าไอ้ซิมาเที่ยวใหม่แล้วเราค่อยว่ากันครับสวัสดีครับ
โดยสบายดี
สบายดี